ตาลุงคนนั้นอะไรนะอะไรที่เขาไปพูดในเวที ยู เอ็น แล้ว คนไทยทุกคนก็ต่างปรบมือว่าเออคุณคนนี้ทำเพื่อชาติไทย แต่หลังๆผมมองว่าแกมันชักเลอะเทอะแล้วครับโดนอำนาจมืดเข้าไปครอบงำจิตใจแล้ว วันนี้เขาให้มาออกสัมภาษณ์ว่าอะไร บอกว่ากำแพงมันไม่สมควรที่จะต้องทำ มึงพูดอย่างนี้เท่ากับว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยพระองค์มีพระราชดำรัสบอกว่าให้สร้างกำแพงแบบถาวรปิดตายไปเลยแต่วันนี้มึงกลับมาพูดว่ากำแพงไม่สมควรกั้นมันมัน มันมันชายแดนไทยมันเหมาะสำหรับค้าขายเหมาะสำหรับมิตรไมตรีต่อการอ๋อไอสัตว์เหี้ยถ้า บี เอ็น ยี่สิบเอ็ดล่วงใส่หัวลูกมึงตายสักคนหนึ่งเนี่ยมึงจะมีปากกับพูดอย่างนี้ไหมไอสัตว์ คือพวกมึงเนี่ยมันมันเลอะเทอะหมดแล้วเลอะเทอะหมด ออกมาให้สัมภาษณ์เชิงประมาณว่า รั้วเนี่ยไม่ไม่สมควรที่จะต้องทำเลยเพราะว่ามันสำหรับการค้าขายรั้วชายแดนเขมรกัมพูชาสำหรับค้าขายสำหรับ มิตรไมตรีต่อกันถั่วไอสัตว์เม็กซิโกกับอเมริกาเนี่ย เขามีเคสตัวอย่างบนโลกนี้มากมายเลยว่า บางอย่างมันคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ไม่สมควรจะต้อง เปิดพรมแดน ก็ทำรั้วปิดตายไปเลย หรือมันไม่ได้หลายที่อ่ะที่บางบางเคสอ่ะ ที่เขากั้นรั้วถาวรแล้วก็ไม่เคยเปิดความสัมพันธ์เปิดการค้าขายเลยเคสอยู่เคสตัวอย่างเยอะแยะบนโลกเนี้ยไอ้ควายพวกมึงนี่ก็ไม่เคยแหกหูแหกตาดูพวกมึงก็เห็นแต่เงินแค่เศษเล็กเศษน้อยไอ้สัตว์ขายจิตวิญญาณขายความเป็นชาติไทยขายสัญญาณชาติหมาของมึงเนี่ยออกมาเนี่ยออกสื่อต่างๆเนี่ย ผมดูแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว แล้วผมผมจะบอกผู้พี่ๆน้องๆเลยนะ ยุคนี้นะ คนขายชาติไม่ตายดี ผมบอกเลยไม่ตายดีแล้วก็จะต้องโดนกวาดล้างให้หมดสำหรับคนไทยที่ขายชาติผมมีความมั่นใจอย่างนั้นเพราะว่าอะไรผมฟังหลวงปู่หลวงหลวงปู่ฤาษีลิงดำพูดอะ ยุคนี้นะในรัชกาลที่สิบนะผมบอกเลย คนไม่ดีคนคอร์รัปชันคนขายชาติโดนกวาดล้างเกลี้ยง อันนี้มันเป็นไฟเป็นเป็นมันแสดงให้เห็นว่าเป็นความพยายามของพวกคนขายชาติเนี่ย ใครที่มาทำงานในกระทรวงต่างๆก็จะโดนแบบอำนาจมืดครอบงำเสร็จแล้วก็ตลบตะแลงตอแหล มาหลอกคนไทยอีกทีหนึ่งกูบอกเลยคนอย่างพวกมึงเนี่ยอยากให้ดูไม่มีแผ่นดินจะอยู่ไม่มีพื้นที่ให้เหยียบในแผ่นดินไทยไอสัตว์จังไรเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระองค์ท่านบอกแล้วโครงการหทัยหทัยทิพย์ สร้างกำแพงแบบถาวรแบบแน่นหนาพวกมึงจังไรบอกว่าไม่ต้องสมควรสร้างแต่เพราะว่ามันเป็นมิตรประเทศที่ดีดีพ่อเนี่ยไอสัตว์ที่ดีอ่ะที่ดีก็ทำงี้ไอ้เหี้ย คือสาเหตุที่มันเกิดขึ้นผมเข้าใจได้แหละมันเกิดจากไอ้ตระกูลสองตระกูลเฮงซวยเนี่ย ก็ไปทำข้อตกลงกันแล้วก็อีกตระกูลหนึ่งก็อยากจะสร้างโปรไฟล์ให้ลูกปัญญาอ่อนทั้งมันไอ้หน้าโง่ปัญญาอ่อนเพราะไม่เพราะพ่อแม่มันซ้ำสอนถึงมีลูกโง่ๆพ่อมันก็เลยต้องหาวิธีแบบสร้างปมเด่นให้ลูกว่าลูกนี่นะสามารถปราบเสียมได้สุดท้ายแล้วแผนไม่ได้เป็นตามนั้นเพราะว่าผบ.เหล่าทัพทัพเรือทัพอากาศทัพบกเขาไม่ตลกกับพวกมึงเดียไอสัตว์มึงมาทำร้ายพลเรือน ตายเด็กน้อยต้องตายในปั๊มปตทในภาพกูยังติดตาอยู่เลยเพราะฉะนั้นผบ.เหล่าทัพท่านเขาบอกว่าถ้ามึงจะมา กูนี่ผมอ่านความคิดเขาเลยนะถ้ามึงจะมาเล่นตลกเพื่อที่จะสร้างโปรไฟล์และเห็นแก่ไอ้เอ็นเปื่อยเอ็นเปื่อยก็ไปทำ เอ็ม โอ ยู จังไร ที่ทำให้ไทยต้องเสียดินแดนเนี่ยเขามองแล้วก็มันเลอะเทอะ คือชายชายชาติทหารเนี่ยผมผมมีความมั่นใจว่าชายชาติทหารส่วนใหญ่เนี่ยผบ.เหล่าทัพต่างๆเนี่ยถ้าเป็นคนรักชาติแต่จะมีไอ้ทหารปลดเกษียณไม่กี่ตัวหรอกที่มันขายชาติและนักการเมืองหลายตัวเลยที่มันขายชาติ ไอ้ชาติหมา